คราวนี้ผมอยากจะไปแตะอันนึงในแล้วพูด cashless แล้วอยากจะพาคุณเข้าไปโลกของ คริปโตเคอเรนซีเป็นโลกของการชำระเงินที่เป็นแบบบิตคอยน์อ่ะผมว่ามันวันนี้ต้องรู้แล้วว่ามันทันสมัยมากนะครับ ต้องบอกเลยครับว่า บิตคอยน์เนี่ยนะครับหรือเรียกว่าเป็นคริปโตเคอเรนซีคริปโตคืออะไรมันคือ cryptography ก็คือการเข้ารหัส ฉะนั้นการจ่ายเงินคือการเข้ารหัสครับฉะนั้นจากเดิมเนี่ยเมื่อก่อนเราจ่ายเงินเราใช้เงินสดจ่าย e-money ก็คือการจ่ายเงินการใช้ดิจิตอลจ่าย แต่พอเป็นคริปโตเคอเรนซีเงินที่เราจ่ายจะถูกการเข้ารหัสครับคำถามคือคริปโตเคอเรนซีหรือบิตคอยน์มันคืออะไรนะครับต้องบอกว่าลองดูภาพนี้ฮะในภาพนี้ชัดมากครับ ภาพทางซ้าย มันคือการจ่ายเงินแบบเดิมๆ คือยุคสมัยที่เราใช้เขาเรียกว่าใช้ธนาคารเป็นตัวกลาง นะครับผมฝากเงินธนาคารเอาไว้ ข้อมูลเงินในธนาคารผมจะอยู่ที่ธนาคาร ผมถอนเงินออกตัวเลขก็ต้องไปหักเงินออกจากธนาคารว่าผมถอนเงินออกมา100 บาท ธนาคารจะเป็นคนเก็บข้อมูลการเงินผมไว้ทั้งหมด ระบบนี้ต้องมีตัวกลางอยู่คนเดียว อาศัยตัวกลางนะครับ เราเรียกว่าเป็น centralized financial หรือเป็นบริการที่มันทุกอย่างรวมศูนย์ไว้อยู่ ธนาคารต้องเก็บข้อมูลเราเท่านั้น แต่พอเราเข้าสู่ยุคของ Bitcoin เราเข้าสู่ยุคของ Cryptocurrency การเงินที่มีการเข้ารหัสรูปแบบต่างๆ ระบบการชำระเงินแตกต่างไปครับ ข้อมูลของคุณ ข้อมูลการเงินของคุณ ไม่เก็บอยู่ในตัวกลางต่อไปแล้ว มันกระจายออกไปยังเก็บกระจายออกไปหลาย ๆ คน อาจจะไปเก็บข้อมูลคุณอาจจะกระจายออกไปยังเป็นร้อยๆคนร้อยๆแห่งทั่วโลกเลย ฉะนั้นข้อมูลจะไม่ถูกรวมศูนย์เหมือนธนาคารต่อไปแล้วนะครับ ที่ผมพูดตรงนี้มันเริ่มต้นจากบิตคอยน์ครับบิตคอยน์เนี่ยเป็นระบบชำระเงินนะครับ เป็นสกุลเงินที่เกิดขึ้นมาในโลกยุคใหม่ เดี๋ยวผมมีวิดีโอให้ดูตัวหนึ่งครับ แล้วคุณจะเข้าใจบิตคอยน์มากขึ้นนะครับเรามาดูกันนะครับ
บิตคอยน์คืออะไร บิตคอยน์คือเงินดิจิตอลสกุล บิตคอยน์เป็นเงินดิจิตอลที่คุณจะสามารถใช้ผ่านอินเทอร์เน็ต บิตคอยน์มีความได้เปรียบมากมาย บิตคอยน์จะโอนจากบุคคล โดยเงินที่โอนจะไม่ผ่านธนาคาร นั่นหมายถึงว่าค่าธรรมเนียมจะต่ำกว่ามาก คุณสามารถใช้บิตคอยน์ได้ในทุกประเทศ จะไม่มีการอายัดบัญชี โดยที่ไม่มีข้อจำกัดด้านเงื่อนไขหรือ สามารถแลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงินได้หลายสกุลณจุดที่คุณได้ทำการซื้อและขายบิตคอยน์ของคุณจะมีการเก็บไว้ที่คอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์พกพาของคุณ การรับส่งบิตคอยน์นั้นง่าย เหมือนการรับส่งอีเมล คุณสามารถใช้บิตคอยน์ซื้อได้ทุกอย่าง ระบบเครือข่ายของบิตคอยน์จะมีผู้ดูแล แต่ละกลุ่มอยู่ที่เรียกว่าผู้ขุดเจาะ คนเหล่านี้จะได้รับรางวัลเป็นบิตคอยน์ใหม่ หลังจากที่ตรวจสอบการดำเนินการ หลังจากที่มีการตรวจสอบ การดำเนินการจะมีการบันทึกที่รายการสาธารณะที่โปร่งใส ซอฟต์แวร์ที่ใช้เป็น Open Source แบบเปิดจึงทำให้ทุกคนสามารถตรวจสอบได้ บิตคอยน์กำลังเปลี่ยนแปลงโลกของการเงิน แบบเดียวกับที่เว็บเปลี่ยนโลกสิ่งพิมพ์ บิตคอยน์เป็นตัวเลือกที่เยี่ยมยอดสำหรับธุรกิจที่ต้องการลดค่าธรรมเนียมด้านธุรกรรม ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ สำหรับการเริ่มต้นรับชำระด้วยบิตคอยน์และการตั้งค่าก็สามารถทำได้ง่าย
ฉันเห็นไหมครับว่าตอนนี้สกุลเงินรูปแบบใหม่เนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะครับคริปโตเคอเรนซีเริ่มเข้ามาเห็นว่าตอนนี้บิตคอยน์เนี่ยนะครับหรือสกุลเงินคริปโตเนี่ยมันไม่อยู่ในศูนย์กลางต่อไปแล้ว มันไม่มีใครเก็บเงินไม่มีธนาคารมาเก็บข้อมูลการเงินคุณต่อไปแล้ว ข้อมูลการเงินคุณกระจายไปหมดเลยนะครับมาดูตัวอย่างครับในภาพนี้ครับ หนึ่งเช่น บ๊อบต้องการโอนเงินไปหาแอนอยู่คนละที่กัน สมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดจะโอนเงินระหว่างกันเราก็ต้องโอนเงินเข้าธนาคารนะครับซึ่ง สองแห่งสองคนเนี่ยก็ต้องอยู่ในธนาคารเดียวกันนะครับหรือต่างธนาคารก็จะมีการโอนเงินระหว่างเครือข่ายกัน แต่พอยุคบิตคอยน์ไม่ใช่ครับบ๊อบจะโอนเงินหาแอนวิธีการคือบ๊อบก็ส่งคำสั่งไปผ่านเครือข่ายของบิตคอยน์เครือข่ายของคริปโตเคอเรนซีนะครับหรือเราใช้เทคโนโลยีเรียกเป็นเทคโนโลยีบล็อกเชน ฟังดูอาจจะงงๆนะเอาจำไว้แล้วกันเป็นเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับฉะนั้นข้อมูลเนี่ยนะครับมันจะถูกส่งผ่านคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่องทั่วโลก คอมพิวเตอร์จะบอกว่าคนคนนี้หมายเลขบัญชีเนี่ยกำลังโอนไปหาหมายเลขบัญชีธนาคารหนึ่งฉะนั้นคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องทั่วโลกหลาย ๆ เครื่องต้องช่วยกันประมวลผลครับ ใครประมวลผลรายการนี้ได้ คุณจะได้ค่า fee หรือค่าบริการไปนิดนึง นะครับค่าบริการนิดนึงนะครับตรงนี้แหละครับ มันอาจจะผ่านคอมพิวเตอร์อีกหลาย ๆ เครื่องในการประมวลผลขึ้นมา ฉะนั้นค่า fee หรือค่าบริการที่เราจ่ายเราจ่ายถูกมาก แล้วก็ไปแบ่งกันหลาย ๆ คน ตรงนี้แหละครับมันคือหน้าที่บิตคอยน์ฉะนั้นข้อมูลการเงินของคุณ มันไม่ถูกเก็บไว้อยู่ตรงศูนย์กลาง มันเก็บถูกกระจายอยู่ในคอมพิวเตอร์หลาย ๆ แห่งทั่วโลก ทำให้กลายเป็นว่าบิตคอยน์หรือคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะครับหรือบล็อกเชนเนี่ยนะครับเป็นเทคโนโลยีทางการเงินที่ไม่สามารถแฮ็กได้ ถามว่าแฮ็กเกิดอะไรขึ้น ผมมีข้อมูลอยู่ในธนาคาร ผมเก็บเงินไว้ 100 บาท มีคนมือดีเข้ามาแฮ็กเปลี่ยนข้อมูลผมเป็น 50 บาท ผมโดนแฮ็กแล้ว เพราะข้อมูลอยู่ตรงกลางที่เดียว ถูกไหมครับ นี่เขาจะ centralize รวมอยู่ตรงกลาง แต่พอมันเป็นเทคโนโลยีบล็อกเชนหรือบิตคอยน์ไม่ใช่ครับ ข้อมูลผม 100 บาท มันกระจายอยู่คอมพิวเตอร์ทั่วโลกเลยเป็นร้อยๆเครื่องคำถามคือคุณจะไปนั่งแฮ็กคอมพิวเตอร์ได้ไง ผมจะเปลี่ยนตัวเลขจาก 100 เป็น 50 บาทเนี่ย ผมต้องไปแฮ็กทั้งหมดเป็นร้อยๆเครื่อง ซึ่งคุณทำไม่ได้หรอก พอคุณแฮ็กเครื่องนี้ปุ๊บ เครื่องอื่นมันยังเป็นข้อมูล 100 บาทอยู่ ฉะนั้นตรงนี้แหละครับ ในแง่เทคโนโลยีบล็อกเชนหรือว่าตัวบิตคอยน์เลยกลายเป็นเทคโนโลยีตัวนี้กำลังนิยมมากนะครับ เอาถูกนำมาใช้ในวงการการเงินเยอะมากเลยทีเดียว เพราะมันกระจาย มันไม่ได้รวมศูนย์แบบเดิมนะครับ ฉะนั้นคนที่มีการคำนวณตัวเลขการคำนวณการ transaction หรือการเงินเกิดขึ้นเนี่ย ตรงนี้เราเรียกว่าการประมวลผล ศัพท์ในวงการนอกเรียกว่าการขุดบิตคอยน์การขุดเหมือง ตัวอย่างในภาพ เช่นผมมีคอมพิวเตอร์ ผมอยากจะเป็นคนคนหนึ่งที่ร่วมประมวลผลในการ รายการการโอนเงินระหว่างกันเนี่ย ผมก็ลงคอมพิวเตอร์ไว้ ซื้อการ์ดจอมา ถามว่าทำไมต้องเป็นการ์ดจอ เพราะการ์ดจอมันมีชิป CPU ที่เป็นกราฟิก ประมวลผลได้เร็วกว่าการ์ดทั่วๆไปแบบชิปปกติทั่วๆไป ฉะนั้นผมก็มีการ์ดจอหลายๆตัว หลายๆตัวเนี่ยผมก็เสียบอินเทอร์เน็ต ผมก็เปิดโปรแกรมในการประมวลผล จากนั้นพอมีรายการผ่านการโอนเงินเข้ามาปุ๊บ รายการประมวลจะถูกส่งผ่านอินเทอร์เน็ตเข้ามา แล้วมาประมวลบนที่คอมพิวเตอร์ของผมตรงนี้ และเมื่อประมวลผลได้ ประมวลสำเร็จผมจะได้เงินค่า fee จากการประมวลผลตรงนั้นไป ฉะนั้นเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าเฮ้ยขุดบิตคอยน์กันดีกว่า ไปเปิดเหมืองขุดบิตคอยน์ดีกว่า ฉะนั้นการขุดก็คือคุณไปช่วยยืนยันรายการโอนเงินระหว่างกัน คุณจะได้เศษเงินมา แต่เมื่อมีการโอนเงินคุณได้มีรายการเยอะๆเข้ามาที่คุณปุ๊บเศษเหรียญที่คุณได้มาปุ๊บเนี่ยมันรวมกันมันกลายเป็นเงินมูลค่าขนาดใหญ่ เลยเกิดธุรกิจหลายๆคนขึ้นมาดูภาพนี้ครับ ในภาพเนี่ยนี่คือการ์ดจอครับ นี่คือคอมพิวเตอร์ครับ ไม่ใช่หนึ่งใบนะฮะ ผมกำลังพูดถึงเป็นพันๆเป็นหมื่นๆเครื่องทีเดียว เพราะยิ่งมีการประมวลผล ยิ่งคุณสามารถประมวลผลรายการการโอนเงินมากขึ้นได้เท่าไหร่ คุณจะได้เงินมากขึ้นเท่านั้น มันเลยเกิดอาชีพใหม่ขึ้นมาคืออาชีพ เป็นคนขุดบิตคอยน์ขุดเงินพวกคริปโตเคอเรนซีขึ้นมา ฉะนั้นตอนนี้เงินดิจิตอลเนี่ยนะครับหรือเป็นเงินต่างๆ มันเกิดสกุลเงินแรกในโลกก็คือชื่อว่าเงินบิตคอยน์ครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับบิตคอยน์เนี่ยบอกได้เลยว่ามันเป็นเงินที่ถามว่าทำไมมันถึงนิยมกันตอนนี้คือหนึ่งมันเป็นสกุลเงินที่ถูกจำกัดครับ บิตคอยน์จะถูกผลิตขึ้นมาในโลกนี้แค่ 21 ล้านเหรียญเท่านั้น ไม่สามารถผลิตเพิ่มได้ ฉะนั้นด้วยการจำกัดของมันทำให้คนเนี่ยเริ่มมีการเก็บสะสมมันมากขึ้น ทำให้มูลค่าของบิตคอยน์มันเติบโตมากขึ้น ซึ่งตอนนี้กำลังลงอยู่นะครับ ต้องบอกว่าค่าเงินบิตคอยน์มีขึ้นมีลง มันแปรเปลี่ยนไปตามกำลังซื้อความต้องการของคนมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ครับ ปัจจุบันตอนนี้มันมีเหรียญสกุลเงินดิจิตอลอีกมากมายหลายเหรียญ พวกนี้เรียกเป็น alternate coin หรือ alternative coin ก็คือเหรียญอะไรก็ตามที่ไม่ใช่บิตคอยน์แล้วเรียกก็เป็น alternate coin นะครับ กลุ่มเหล่านี้ก็คืออะไรก็ตามที่ไม่ใช่บิตคอยน์เราแยกมาเลย นะครับ ทีนี้ในฝั่งของเหรียญต่างๆ ตอนนี้นะครับคำถามคือมันมีค่าได้ยังไง มันคนก็เริ่มมีการเอาเงินไปผูกกับเงินค่าสกุลเงินต่างๆ เราเรียกสกุลเงินนี้ว่า stable coin stable คือการนิ่งครับ นิ่งก็คือค่าเงินมันจะไม่แปรเปลี่ยนไปตามต่างๆ จนตอนนี้เริ่มมีคนเอาเงินสกุลเงินจริง ๆ อย่างเช่น มีคนเอาเงินสกุลดอลลาร์นะครับ เอา 1 ดอลลาร์สหรัฐไปผูกกับเหรียญจริง ๆ เหรียญเหรียญหนึ่งขึ้นมา ซึ่งเหรียญพวกนี้เนี่ยก็จะมีชื่อต่างกัน เช่น BUSD นะฮะ USDT นะครับ US ดอลลาร์ทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันจะเป็นสกุลเงินที่ อัตราแลกเปลี่ยนเงินจะไม่เปลี่ยน มันจะไม่ขึ้นลงหวือหวาเหมือนบิตคอยน์มันจะไม่ขึ้นลงหวือหวาเหมือนเหรียญอื่นๆอย่าง Ethereum หรืออะไรก็ตาม เพราะ มูลค่าเหรียญนี้มันจะถูกผูกเข้าเงินดอลลาร์สหรัฐเลย แต่มันถูกเปลี่ยนไปในรูปแบบของที่เป็นคริปโตเคอเรนซีหรืออยู่ในรูปแบบของที่เป็น Blockchain ฉะนั้นเหรียญต่างๆ ไม่ถูกเก็บไว้ที่แบงก์มันถูกกระจายศูนย์ออกไป ไม่ถูกรวมศูนย์เหมือนเงินต่างๆทั่วๆไป ตรงนี้แหละครับ ต้องบอกได้เลยว่า stable coin หรือเงินที่เป็นเงินที่ถูกตรึงค่าเงินเอาไว้เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมมากนะครับในโลกของดิจิทัลตอนนี้ อีกอันนึงครับที่เป็นเงินสกุลเงินดิจิทัลที่กำลังจะออกมาก็คือการเอาเงินไปผูกกับสกุลเงินอย่างทองครับ ตอนนี้เดี๋ยวนี้เร็วๆนี้กำลังจะมีการออกเหรียญไปแบบหนึ่งก็เป็นเหรียญ Gash Gash คือเหรียญที่เป็น gold บวก cash เป็น Gash เป็นเหรียญรูปแบบใหม่ที่ 1 เหรียญเนี่ยนะครับคือการเอาทองไปค้ำเอาไว้ ฉะนั้นหากเรามีทอง 1 กิโลกรัมนะครับเหรียญ1 Gash เท่ากับทองคำ 0.001 กรัม หรือประมาณ1 Gash เท่ากับ 1.7 บาท ฉะนั้นหากคุณซื้อเหรียญคุณมีเงิน 10 บาท สมัยก่อนคุณซื้อทองไม่ได้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้คุณมีเงิน 10 บาท คุณสามารถซื้อทองได้ แต่คุณไม่ได้ซื้อทองเป็นกรัม แต่คุณซื้อทองเป็นเศษๆเล็กๆเล็กๆเราเรียกเศษเล็กๆนี้ว่า micro unit ฉะนั้นหากคุณมีเงิน 10 บาท คุณซื้อเศษทองมาเก็บเอาไว้ได้เป็น micro unit ซึ่งตรงนี้จะเป็นเหมือนกับตัว สกุลเงินดิจิตอลหากคุณเก็บได้เยอะพอ คุณสามารถเอาเงินทองทั้งหมดที่เป็นดิจิตอลเนี่ยไปขึ้นเป็นทองจริงได้เลย เห็นไหมครับ นี่คือสกุลเงินดิจิตอลจะเริ่มผูกกับค่าเงินที่เป็นเงินจริง ๆ แล้วก็ผูกเข้ากับทองคำแล้วนะครับซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่กำลังจะเริ่มเปิดตัวขึ้นมาในเมืองไทยเร็วๆนี้ ฉะนั้นการลงทุนนะครับหรือการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีมีหลายรูปแบบนะครับหนึ่งคือหลายๆคนก็เลยเริ่มมีการเอาเงินเนี่ยไปซื้อพวกเหรียญเหล่านี้มา เพราะเหรียญเหล่านี้มันจะมีการแปรเปลี่ยนค่าเงินไปตามความต้องการ demand และ supply ฉะนั้นคุณซื้อถูก คุณอาจจะมาขายตอนแพงคุณได้กำไรตรงนั้นนะครับ ฉะนั้นอย่างแรกก็คือการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีก็มีหนึ่งก็คือการซื้อสกุลเงินต่างๆ มาเก็งค่าเงินเอาไว้ แบบแรกครับ แบบที่2ครับเป็นการซื้อสกุลเงินเหล่านี้มาแล้วมาฝากเอาไว้ มาฝากเอาไว้ จุดเด่นของบริการเหล่านี้เราเรียกว่าเป็นการทำ DeFi DeFi คือ Decentralized Financial Decentralized ครับก็คือไม่มีแบงก์ต่อไปแล้ว ฉะนั้นคนหลายคนเดี๋ยวนี้ก็คือเอาเงินมาครับ เอาเงินไปเปลี่ยนเป็นเงินดิจิทัล เอาเงินดิจิทัลไปฝากไว้ในโลกออนไลน์ และได้กำไรครับได้ดอกเบี้ยนะครับคำถามคือการฝากเงินในโลกออนไลน์ ที่ไม่มีตัวกลางไม่มีธนาคาร มันได้กำไรมันได้ดอกเบี้ยสูงกว่าธนาคารได้ยังไง เชื่อไหมครับว่าบางครั้งเนี่ยเราเอาเงินไปฝากไว้ในโลกของเงินที่เป็น decentralized exchange หรือการผ่านพวก DeFi พวกนี้นะครับ ดอกปัจจุบันเนี่ยนะครับดูให้เลยผมดูภาพนี้ ผมเนี่ยเอาเงินไปฝากแบงก์เอาไว้ ดอกเบี้ยเงินฝากเท่าไหร่ปัจจุบัน 0.5% ถูกไหมฮะ ดอกเบี้ยเดี๋ยวนี้มันต่ำมากอะเชื่อไหมครับว่าบางครั้งเดี๋ยวนี้หลายๆคนมีเงินสดไม่ค่อยอยากฝากแบงก์อะเพราะอะไรครับ พอฝากแบงก์ปุ๊บ ปีหนึ่งได้ 0.5% 0.5 เงิน 100 บาทฝากปีหนึ่งได้เงินได้เขาเรียกได้ดอกเบี้ย 50 ตังค์ครับ 50 ตังค์อ่ะ100 บาทอ่ะ คำถามคือแบงค์เนี่ยได้กำไรเอาเงินคุณไป 100 บาทไปฝากเอาไว้ แบงค์เอาเงินคุณไปปล่อยดอกเบี้ยไปปล่อยกู้ต่อ ดอกเบี้ยเงินกู้เท่าไหร่ครับปัจจุบัน 5-6% ครับ ถูกไหมกู้เงินซื้อบ้าน personal loan personal loan ปีนึงบางที 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ยแพงมากเลยนะ แต่คำถามคือเราฐานะที่เราเอาเงินไปฝากแบงก์เอาไว้อะเราได้แค่ 0.5 แบงก์ก็เอาไปปล่อยต่อ 6% 20% 30% คำถามคือใครได้กำไรตรงนั้นครับ แบงก์ครับแบงก์เนี่ยได้เงินดอกเบี้ยมาแต่ให้เราแค่ 0.5 แต่ตัวเองเนี่ยกินส่วนต่างกำไรเหนาะๆเลยนะครับ นี่คือรูปแบบของรูปแบบการเงินแบบเดิมๆฉะนั้น Decentralized Financial หรือ DeFi มันต่างกันยังไง Decentralized Financial คือตัดตัวกลางออกไป ไม่มีแบงก์ละ คุณมีเงินเงินคุณถูกเปลี่ยนเป็นเงินดิจิตอลคุณเงินดิจิตอลไปฝากไว้บริการที่เป็นพวก DeFi หรือเป็นพวกธนาคารทางออนไลน์ที่เป็นลักษณะของ DeFi พอคุณเอาเงินไปฝากไว้ปุ๊บเงินเหล่านั้นเช่นผมเอาเงินผมนะครับ100 บาทผมเอาเงินผมไปเปลี่ยนเป็นบิตคอยน์ ผมเอาบิตคอยน์ไปฝากไว้ในออนไลน์ไว้จากนั้นไอ้ตัวกลางเหล่านี้เนี่ยนะครับหรือเรียกว่าเป็น exchange หรือเป็นธนาคารออนไลน์เขาจะเอาบิตคอยน์เราเนี่ยไปปล่อยกู้ คนก็มากู้บิตคอยน์ไป นะครับดอกเบี้ยคือ 5% อะไรก็แล้วแต่ 6% แล้วแต่ที่มันมีมากมาย แต่จุดเด่นที่มันต่างกับธนาคารคือไอ้ตัวกลางเหล่านี้นะครับเขากินค่า fee บางมากอาจจะกินค่า fee คือ 0.2% ฉะนั้นกำไรที่เหลือเยอะๆเนี่ยนะครับโอ้โหปล่อยไป 5% เหลือกำไรอีก 4.8% กำไรไปไหนครับกำไรคืนที่คนฝากครับ ฉะนั้นการฝากเงินในโลกที่เป็น DeFi หรือเป็นที่เป็น Cryptocurrency เนี่ยดอกเบี้ยมันเลยสูงมากกับการไปฝากเงินตามแบงก์มากมายทีเดียว ตรงนี้แหละครับคือทำให้คนหลายๆคนก็เลยเริ่มเอาเงินฝากเงินปกติเนี่ยเริ่มเข้ามาฝากในโลกออนไลน์เพิ่มมากขึ้น ดูตัวอย่างครับตอนนี้มีเว็บหลายๆเว็บไซต์นะครับที่เปิดให้บริการลักษณะนี้เป็นลักษณะเขาเรียกเป็น decentralized financial ตัวอย่างเว็บหนึ่งครับเช่น Binance Binance เป็นเว็บของต่างประเทศที่คุณพอเอาเงินเนี่ยนะครับเงินดิจิตอลต้องบอกเงินดิจิตอลตอนนี้ในโลกนี้มีมากมายหลากหลาย คุณเอาเงินบาทเอาเงินสกุลเงินอะไรก็ได้ที่เป็นเงินปกติทั่วๆไปไปเปลี่ยนเป็นเงินดิจิตอล เป็นบิตคอยน์บ้างเป็น Ethereum บ้างเป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่แต่ละสกุลเงินจะมีดอกเบี้ยต่างกันขึ้นอยู่กับความต้องการในท้องตลาดนะครับเช่นผมเอาไปฝากเป็นบิตคอยน์ไว้ผมจะได้ดอกเบี้ยปีหนึ่งปีละ 1.2% เห็นไหมตามนี้เลยครับ ผมเอาไปฝากเป็นสกุลอื่นบางอันได้ 5% บางอันได้ 6% สูงกว่าฝากแบงค์ไว้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นมันเริ่มเกิดบริการอื่นมากขึ้นมันเกิดบริการที่เรียกว่า yield farming yield คือผลตอบแทนครับผลตอบแทนของการฟาร์มคือแทนที่คุณมีเงินเยอะๆคุณก็ไปฟาร์ม ฟาร์มปุ๊บออกดอกออกผลมาได้เยอะเลยทีเดียวดูตัวอย่างครับมีเว็บหลายๆเว็บไซต์ตอนนี้นะครับที่เป็น yield farming เช่นตัวอย่างที่ดังมากตอนนี้ชื่อว่า Pancake Swap Pancake Swap คือตัวอย่างของเว็บที่รับให้คุณเอาเงินดิจิตอลเนี่ยมาฝากไปได้ เอามาฟาร์มไปได้ ดอกเบี้ยบางครั้งคุณเชื่อไหมครับว่าบางทีมันขึ้นเป็น 10% Yield Farming บางแห่ง ขึ้นไปเป็น 100% ต่อปี บางแห่งขึ้นไปเป็น 1,000% ต่อปี บางแห่งเนี่ยผมฝากอยู่นะครับ บางแห่งคุณได้ดอกเบี้ยวันละ 2% ต่อวัน ต่อวันนะ คุณคูณไปเลย 365 วัน บางครั้งเนี่ยดอกเบี้ยต่อปีเนี่ยคุณได้มาประมาณ 300-600% ต่อปี เพราะอะไร เพราะมันอาศัยกลไกของการเงินโดยที่ไม่ต้องมีตัวกลาง พอไม่มีตัวกลางปุ๊บดอกผลมาได้เต็มๆครับ นี่คือรูปแบบของการเงินรูปแบบใหม่ ที่เป็นเขาเรียกว่าการใช้คริปโตเคอเรนซีการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามาเกี่ยวข้อง การใช้เทคโนโลยีที่ไม่ผ่านตัวกลาง ไม่ได้ผ่าน centralized financial หรือพวกธนาคารแบบเดิมๆ แต่มันผ่านเขาเรียก decentralized financial คือไม่ต้องผ่านตัวกลางแบบธนาคารต่อไปแล้ว มันใช้เทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยที่กระจายเงินออกไปยังในกลุ่มคนได้กว้างมากขึ้น สิ่งเหล่านี้บอกได้เลยว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากให้คุณหากมีโอกาสไปเรียนรู้ดู นี่คือโลกการเงินรูปแบบใหม่ ที่เป็น cashless มันไม่ใช่เงินอีกต่อไปแล้ว แต่มันเป็นเงินดิจิทัล ซึ่งบอกได้เลยนี่คืออนาคตของโลกการเงิน ที่จะไม่ใช่เงินบาท ตอนนี้บอกได้เลยหลายธุรกิจเริ่มปรับเปลี่ยนมาหันใช้เงินพวกเงินดิจิทัลพวกนี้มากขึ้น นะครับ และบอกได้เลยว่าตอนนี้การลงทุนในพวกคริปโตเคอเรนซีเหล่านี้ ประเทศไทยเป็นประเทศแรก ๆ ในโลกนะครับที่มีการออกกฎหมายกำกับเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นหากคุณมีเงินบาทอยู่คุณจะไปแลกเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้เว็บต่างๆ เช่น คุณไปที่ Bitkub นะครับ คุณไปที่เว็บชื่อว่า Satang Pro นะครับ คุณไปเว็บ Zipmex เว็บไซต์เหล่านี้ถูกกลตกำกับควบคุมไว้แล้ว การเอาเงินเข้าเงินออกเหล่านี้มีแบงก์ชาติมีกลตควบคุม ฉะนั้นเงินเหล่านี้นะครับเมื่อคุณเข้าไปลงทุนเข้าไปต่างๆ เมื่อคุณได้ดอกผล สิ่งที่ เขาเรียกว่าภาครัฐมองคือคุณก็ต้องเสียภาษีด้วยเหมือนกัน แต่ที่น่าสนใจคือ เมื่อคุณลงทุนกับผู้ให้บริการในประเทศไทย คุณมีภาครัฐกำกับและควบคุมอยู่ แต่บอกได้เลยครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ค่าเงินสกุลเงินต่างๆ ที่เป็นดิจิทัล มันแปรเปลี่ยนอย่างเร็วมาก ที่ผมพาไปดูของจริงเลยแล้วกัน เช่น ผมอาจจะไปลงทุนในเช่นไปดูแล้วกันนะฮะ เช่น ไปลงทุนในBitkub ก็ได้ขอดูก็ได้อันนี้คนไทย Bitkub นะครับ หากคุณเคยลงทุนในตลาดทุน ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ตลาดหุ้นเหมือนกันเลยครับ เหมือนกันเลยครับ ดูตัวอย่างดูราคาไหมครับ ราคามันเปลี่ยนแบบโอ้โหบางทีวันหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ย โอ้นี้บวกหมดเลยฮะ Bitkub BTC คือบิตคอยราคาณวันนี้ขึ้น 7%ครับ เห็นไหมฮะ บางตัวขึ้น 9%บางตัวลดแบบ ครับขึ้นที13 14% 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เต็มไปหมดเลย ที่คุณเห็นชื่อทั้งหมดที่ผมขึ้นหน้าจอเนี่ยมันคือสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีแต่ละสกุลเห็นไหมฮะ บางอันขึ้น 13%เนี่ย CVC เหรียญลิงก์ขึ้น 11%เนี่ย ขึ้นแต่ คุณเชื่อไหมครับไอ้ตอนลงเนี่ยบางทีมันลงหนักนะบางวันมันลงทีแบบ 10% 20% บางวันวันเดียวมันลงที 30% ก็ดี ฉะนั้นนี่คือโลกการเงินรูปแบบใหม่ซึ่งมีความเสี่ยงสูงมาก ถ้าไม่เข้าใจ ไม่แนะนำให้ลงทุนแต่ผมอยากจะเชียร์ให้คุณคือนี่คือโลกใหม่ที่ผมอยากให้คุณลองเข้าไปลงทุนดู คุณอาจจะมีเงิน500บาทมีเงิน 1,000 บาทไปลองลงทุนดู เพื่อที่คุณจะเข้าใจว่าโลกการเงินรูปแบบใหม่เป็นยังไงแล้วแต่ผมไม่แนะนำนะครับว่าโอ้โหเฮ้ยขายบ้านขายรถเอาเงินเก็บที่คุณมีอยู่ไปลงทุนในโลกเหล่านี้เพราะมันไม่เหมาะเอาซะเลย คุณจะลงทุนในเงินสกุลเงินเหล่านี้ผมบอกได้เลยว่าเงินสกุลเงินเหล่านี้หากคุณจะไปลงทุน เงินที่คุณไปลงทุนคุณต้องจำไว้เลยว่าคุณต้องพร้อมเสียทั้งหมดคือคุณเสียเงินก้อนนี้ไปคุณจะไม่กระทบกับ การเงินคุณ นะครับ แต่บอกได้เลยว่าหลายๆคนไปลงทุนในโลกการเงินรูปแบบใหม่เหล่านี้หลายคนได้ มันได้เนี่ยมันไม่ใช่ได้แบบน้อยนะมันได้เยอะ เพราะอย่างที่บอกคือบางทีบางวันนึงมันขึ้น 10% บางวันบางทีมันขึ้นแบบ 20% ต่อวัน พอมันได้เยอะปุ๊บคนเห็นว่าได้คนก็เริ่มเอาแล้วว่าเฮ้ยเราไปเอาเงินจากที่อื่นมาดีกว่าเราไปเอาเงินเก็บมาลงทุนดีกว่า อันนี้อันตรายมากครับไม่แนะนำให้แบบนั้นฉะนั้นผมอยากให้คุณลงทุนเพื่อรู้ว่าโลกสกุลเงินดิจิทัลเป็นยังไง โลกสกุลเงินที่เป็นคริปโตเป็นยังไงโลกบิตคอยน์เป็นยังไงไปลองลงทุนดูซึ่งตอนนี้การเรียนรู้โลกความเหล่านี้เนี่ย ใน YouTube มีความรู้เต็มไปหมดเลย มากมายเลยนะครับคุณไปลงทุนผ่านไปเรียนรู้ผ่าน YouTube DeFi คืออะไรจะเริ่มต้นลงทุนจะเริ่มเทรดนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณรู้เพราะเมื่อคุณรู้การเงินแบบใหม่แล้วคุณจะมีความได้เปรียบ กับการลงทุนแบบเดิมๆการใช้สกุลเงินแบบเดิมๆนะครับนี่คือโลกหนึ่งที่อยากให้รู้นะครับ